สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube สุผู้สุคนครับ มาอีกแล้วครับผม สิ3 โมงแล้วท่านได้เฮ็ดงานอยู่ครับ ซื้ออะไหล่รถเจ้าคุณปู่ครับพี่น้อง สายน้ำมันเครื่องซึมครับ เลยมาซื้อร้านอะไรในขอนแก่นแต่บ่ไปในเมืองหรอกครับรถมันหลาย หาซื้อร้านนอกๆครับ คันว่ามีก็สิไปอัดเอาเท่านั้นแหละครับ นี่คือเส้นทางเข้ากลางเมืองขอนแก่นครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันสิสวยแล้วครับรถบ่ลอยหลายแล้วครับมันสิ3 โมงแล้ว คุณหมอคุณหมอตกรถได้คุณหมอจับแน่นๆจับแน่นๆ ตอนนี้ทางจะออกเมืองครับผมบ่เข้าเมืองครับ ออกไปซื้อแถวชานเมืองครับผม อันนี้คือ เทคโนไทยเยอรมัน
อันนี้มากดอีหยังไปสิแกนโอ้
ระเบียบวาทศิลป์ครับเตรียมพบกับหน้าห้านครับ บ้านหนองไฮ หมอลำพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งขอนแก่นดูๆมาอ่านผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำมาขอนแก่นดูๆครับ มีเสมอครับ มีสุบ้านครับพี่น้อง ช่วงนี้มันหนาบุญผะเหวด เดือน 4เดือน 5บุญผะเหวดครับผม สงกรานต์เดือน 6บุญบั้งไฟ กะเข้าพรรษาหมอลำก็ปิดวงเลยครับ มิถุนายนนี่ก็หมอลำปิดวงแล้วช่วงนี้คือ เร่งเอาครับ หมอลำปิดวงแต่รถดำบ่ปิดวงครับผมกับแมคโครปิดบ่เป็นครับ เฮ็ดจนฮอด บ่มีแนวขุด ฝนตกจังได้ปิดวงครับผม คันมีหม่องขุดหน้าฝนขุดเรือครับ ห้วยแดงหลายครับขอนแก่นพี่น้องแต่กะ หลายบ่สู่จังหวัดอื่นๆครับจังหวัดอื่นบนถนนมันแคบ แต่จังหวัดขอนแก่นถนนนี่กว้างครับบ่ต้องห่วง
นี่เป็น
ไปซื้ออะไหล่ครับใกล้จะถึงร้านอะไหล่แล้ว ซอยเป็นกำลังใจซอยเชียร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเกษตรสายฟ้า อันใดบ่ดึกบ่ควรก็อย่าถือสมถือสาเด้อครับเด้อ เฮ็ดบ่เป็นบ่เก่งคือเพิ่นกำลังศึกษาอยู่ นะขี่รถจังซี่ล่ะครับ อันป้ายกรุงเทพนี่บ่รู้เรื่องนะครับคันเข้ามาภาคอีสาน เพิ่นเคยแล่นในกรุงเทพมั่วนิ่ม แล่นภาคอีสานทางกว้างๆแต่อยากเหยียบแต่เพิ่นน่ะ เพราะว่าในกรุงเทพบ่มีมารยาทครับขี่มั่วอย่างเดียวครับจักว่าไปจักว่ามาตัดออกตัดเข้า ผ่านธกสแล้วโอ้ย หนักใจนะ ใกล้ถึงลานแล้วพี่น้องถึงลานแล้วใกล้ถึงลานแล้วครับ เมืองขอนแก่นดินแดนหมอแคน แหล่งไดโนเสาร์ท่องเที่ยวหลายๆครับสงกรานต์มาเด้อพี่น้องเอ้ย ขอนแก่นบ้านเรา ใกล้ถึงแล้วครับประเสริฐยนต์ครับฮอดแล้วครับพี่น้อง ใต้คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้นำเด้อครับ ขอพี่น้องร่ำรวยๆอยู่ดีมีแรงใจเก็บอยู่ไข่สวัสดีครับ